สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องป้าอ้วนค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาทุกคนมาปลูกผักกร้ามกันจ้า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีปลูกยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์การปลูกผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีโอ่งแตกนะคะ เพื่อนๆมีกะละมังที่สามารถเก็บน้ำได้หรือเป็นหม้อเก่าๆเนี่ยนะคะ เก็บน้ำได้นะคะ สามารถเอามาทำได้นะคะ ก็จะนำดินนะคะ ก้นบ่อนะคะ มาใส่เลยจ้า เสร็จแล้วเกลี่ยดินให้เสมอกันนะคะนี่เป็นผักกร้ามนะคะ ที่ป้าอ้วนไปขอจากเพื่อนบ้านมานะคะ ด้วยความลำบากนะคะ เวลาไปเก็บผักกร้ามเนี่ยต้องเข้าป่าเลยนะคะ ทุกคน ก็เลยเกิดไอเดียว่าทำไมป้าอ้วนหามาปลูกนะคะ เวลาอยากกินก็มาเก็บที่โอ่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปที่ป่าอีกต่อไปนะคะ ทุกคน แล้วก็มาเตรียมนะคะ ผักกร้ามนะคะเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ พอเอามาปุ๊บรีบปลูกเลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นเราต้องเตรียมโอ่งแล้วก็ดินไว้แต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็พอเอาผักมาเนี่ยรีบเอาลงปลูกเลยนะคะ ทุกคนนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเอาแก่จนเกินไปนะคะ เอาประมาณเนี้ยอ่อนๆพอดีพอดีนะคะ เขาก็จะติดง่ายหน่อยนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้าป้าอ้วนได้แล้วจ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปักดำเลยค่ะ ทำคล้ายๆปลูกข้าวเลยนะคะ ดำดำนาเนี่ยนะคะ ทุกคน ใช้มือกดลงไปนะคะ แล้วก็นำดินมาประกบโคนต้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาล้มนั่นเองนะคะ นี่เลยจ้ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็อ่อนปวกเปียกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาติดเขาก็จะงามของเขาเองนะคะ ทุกคนที่สำคัญนะทุกคนไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ใครจะใส่ปุ๋ยเล็กน้อยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ป้าอ้วนปลูกแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ขอให้มีดินขี้โคลนก้นบ่อนะคะ หรือใครไม่มีขี้โคลนก็สามารถนำดินธรรมดาเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปในโอ่งแล้วก็เอาน้ำแช่ไว้สักพักเพื่อที่จะให้ดินเขาเละๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็จะเหมือนการปลูกข้าวดำนานั่นแหละค่ะปลูกให้เสร็จเลยนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ตรงไหนที่มันว่างมันห่างมากๆ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ถ้าเราผักเรายังไม่หมดนะคะป้าอ้วนก็มองมองหาอยู่นะคะ นี่เลยจ้า ตรงนี้ก็ว่างนิดนึงนะคะ ก็กดลงไปเลยค่ะ กดรากของเขาลงไปเลยนะคะ นี่เลยจ้า ตอนนี้เราปลูกเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆ คอพับไปเลยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะของผักกร้ามนะคะทุกคน เป็นเรื่องปกติของเขาเลยนะจ๊ะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีน้ำนิดหน่อยนะคะ ขลุกขลิกนะคะ ผักกร้ามนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะงามไหมนะคะ สักครู่ค่ะ นี่เลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะ ผักกร้ามของป้าอ้วนพร้อมทานแล้วค่ะ ไม่ว่าจะทานกับเมนูลาบนะคะ ทานกับลาบ ทานกับน้ำพริกนะคะ อุ๊ย อร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ อร่อยกลมกล่อมนะคะ รสชาติเขาจะออกขมนิดๆนะคะ อืม คนอีสานนี่ชอบกินเลยนะคะ โอ้โห คราวนี้แล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปหาผักกร้ามตามป่าแล้วนะคะ หรือลุยน้ำแล้วนะคะ เราสามารถเดินไปตรงหน้าบ้านไปเด็ดมาทานได้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆบ้านเองนะคะ ทุกคนนะป้าอ้วนก็จะปลูกไว้หน้าบ้านเนี้ยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า